สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมพี่แมวนะครับ วันนี้เราอยู่กับแม่โจรสลัดตาเดียวสาว ผมแดงน่ารัก จิ้มลิ้มถือปืนสายโหด <laughs> นะครับ วันนี้เราก็มีทุนน้อยๆนะครับ มีทุนน้อยมี 905 บาทนะครับ ทุนน้อยๆเอาใจคนทุนน้อยหน่อยนะครับ วันนี้เราจะบวกได้สักเท่าไหร่นะครับ เราจะกำเงินออกไปสักเท่าตัวได้ไหมนะครับ ไปดูนะครับเพื่อนๆนะ โอเค ไปเลยนะครับ bet 40ลุยไป ดูเพื่อความสะใจและบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม วันนี้จัดให้สะสมใจกับคนขอมานะครับ bet น้อยให้ดูหน่อยเพ่อ่ะจัดไปครับ มาครับ มาเลย ลุยไป จัดไปจวดๆนะครับ มา
Nope.
ตึกเข้าให้ bet 8นะครับ ปั่นไปก่อนนะครับ อุ้ย scatter 2ตัวจ้ะ เกือบไปแล้ว bet 20 40 มา ลุย10ที ลุยไป ปากเข้าให้
Nice.
มา มา ออกเลยลูก อย่านิ่งนะลูก เออ โอ้โห เออ นั่นแหละ คูณ3คูณ3อุ้ย ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณ2มา มา โอ้ย ไม่ได้ มา bet 40ต่อนะครับ ต่อเนื่องไปก่อนเลยครับ มาครับ ต่อเนื่องไปก่อนเลยครับ
Nice.
สวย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 ไม่สวยเลย <laughs> ไม่ออกเลย มา เหลือ200นะครับ อุ้ย เหลือ105แล้วนะครับ มาเลยครับ ไม่กลัวหรอกครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
Nice.
เหลือ247นะครับ มา มา อุ้ย อุ้ย เอาแล้วไง จะหมดตูดไหมแมวมึงคันนี้ มาดิ ไม่กลัวหรอก มาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก นี่ ดอกนี้เข้าไป ดอกนี้อีกเข้าไป ไม่กลัวหรอก มาดิครับ มาดิครับมาดิครับไม่กลัวหรอกครับ นั่นแหละคูณ3ต่อเนื่องให้หน่อยโอ้โหไม่ได้ว่ะ มาดิ โอ้ยที่สุดท้ายก็หมดแล้วนะครับที่สุดท้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ยดอกนี้ช่วยชีวิตไว้นะครับ มา ช่วยชีวิตไว้อีกดอก สวยงาม สวยงามโอ้โห 1,200เชดโดดอกนี้บวกเลย ดอกนี้บวกเลยนะครับเจอดอกนี้เข้าไปบวกเลยนะครับ บวกมาเป็น 1,300นะครับโอ้โหสวยงามได้กำเงินพันออกไปแล้วนะครับเป็นไงครับ ไม่ยากเลยนะครับก็ ชิวๆนะครับนี่ขนาดกดแบบชิวๆนะครับ วันนี้ก็มาเล่นแบบชิวๆให้ดูนะครับว่ามีหลักร้อยกำหลักพันออกไปได้ไหมนะครับก็นี่นะครับจัดไปนะเพื่อนให้เพื่อนๆสะใจกันไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เกมหน้านะเป็นเกมอะไรนะครับ รอชมนะครับสวัสดีครับ